ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ที่ช่อง นะเมืองเดชพระเครื่องนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีพระมาแบ่งปันให้ก็คือเหรียญหลวงพ่ออุตตมะ และพระผงหลวงพ่ออุตตมะ ก็วันนี้มีมาแบ่งให้ในราคาไม่แพงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวก อำเภอสังขะจังหวัดกาญจนบุรีก็ไม่ควรพลาดนะครับ ก็อย่างนี้ก็จัดว่าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมของหลวงพ่ออุตตมะ อย่างเหรียญนี้ก็อยู่ที่100 บาทนะครับ แม้แต่กาญจนบุรีก็ต้องคิดถึงท่ากระดานอย่างนี้พระท่านท่ากระดานแต่ได้หลวงพ่ออุตตมะไปปลุกเสกให้ อย่างนี้อยู่50 บาทนะครับ สภาพเดิมๆเลย เหรียญนี้ กะไหล ลงยาสามสี เหรียญไม่มีความนิยมเท่าไหร่แต่ราคาไม่แพง50 บาทได้กะไหล เหรียญนี้ หลวงพ่ออุตตมะสวยๆเดิมๆเลย50 บาทครับอย่างเงี้ย หรือแม้แต่พระผงที่หลวงพ่อนั่งอยู่ เป็นรูปเต่านะครับก็จัดว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมและมีการเสาะแสวงหากันอย่างนี้ผมก็มาปล่อยให้ราคาไม่แพง50 บาทนะครับ เหรียญนี้50 บาทเหมือนกัน เหรียญนี้ก็50 บาท เหรียญนี้ขอ100 บาทนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างหายากหน่อย โอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหลวงพ่ออุตตมะลองทักมาคุยทักมาถามได้อยากได้รุ่นไหนโอเคครับสวัสดีครับ